สวัสดีครับ มาพบ กันในช่องไก่ต่อลพบุรีนะครับ วันหยุดครับผม นี่เลย บรรยากาศ อยู่ในร่องเขาพอดีนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปต่อไก่กันเลยนะครับ โอเคครับ ตามกันไปดูเลยครับ มาดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะเข้าหรือไม่เข้านะ ก็ ต้องลองดูครับ อันดับแรกเลยเหมือนเดิมครับ หารอยเขี่ยก่อนนะ โอ้เห็นแล้วนะครับผมนี่เลย รอยเขี่ยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปจะหาที่วางนะครับ โอ้โหครับนี่ดู รอยใหม่ๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับ รอยใหม่ๆเลยนะครับ ข้างบนมันชันมากนะครับ ผมต้องหาที่วางข้างล่างนะครับผม ข้างบนมันชันเกินไปนะครับ ไก่เราจะยืนยากนะครับ โอเคครับ ก็เดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ หาที่วางไก่ยากมากนะครับ รกมาก นี่ก็เป็นรอยเขียนกันนะครับนี่ นี่นะครับ ขึ้นมาก็โล่งหน่อยนะครับ นี่เลย รอยเขียงใหม่ๆเลยครับนี่ ผมจะวางไก่ ตรงนี้เลยนะครับ ปักคืนก่อนนะครับ โอเคนะครับเพื่อนเรา ต้องกลับแล้วนะครับ ฝนจะตกนะครับ มืดมากเลย ก็ยังมาทันนะครับ ผมเมื่อกี้นี้ มีหมามาสองตัวนะครับหมา ถ้ามาเก็บไก่ไม่ทันนี่เรียบร้อยนะครับ มีหมานะครับสองตัวเมื่อกี้นี้ รอดไปนะครับ ลิงก็มีครับ ลิงเป็นฝูงเลยนะครับ เอาแล้วนะครับ